นอน
ไปตรงนู้นอ่ะลงไปสิไปยังไง มันเป็นบันไดอะไรคะ เป็นบันไดยกเยก
ดู
ว้าว
พาไหม
อ่าลงดีๆนะคะ จับสองมือลูกหันหน้าไป อ่าจับสองมือลงไปสิ ว้าวมันเป็นบันไดโยกเยกนะคะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยหันหน้ามาด้วยนะ สนุกไหมคะ หันหน้ามาเย่เย่ก่อน
เย่
สนุกไหมคะ
หนูค่ะ
จะไปไหนต่อคะ
หนู
ไปไหนคะ
ได้ไหม
ไปตรงไหน ไปไหนไปขึ้นไปอยู่ป้อมปราการดิไปตรงป้อมปราการดิเดี๋ยวแม่จะพาลง ทางลงนะคะ ทางลงชันมากอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงไปป้อมปราการก่อน
ตัง
ไปป้อมปราการก่อน เข้าไปข้างในเลย มีอะไร
ไม่ดิ ไม่เคย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
ไม่เคยเจอ
นั่งลง
ไม่เคยมา
อ่านั่งลงมานั่งนั่งลง นั่งลงปล่อยมือ
ไม่เคยเจอ
อ่ะ one two three นั่น ไม่เห็นเป็นไรเลย ขึ้นไปบ้านเจ้าหญิงเลยนะคะ ว้า
เจ้าหญิง
ว ไปแล้วจะทะลุตรงไหนเอ่ย ทางไหนคะ อ่า มาทางนี้ จ้าเอ๊ะ ไต่บันไดมาทางนี้ดิ จับ อ่า เออจับดีๆนะคะว้าวเก่งจัง เออเก่งจังเลย เก่งจังเลยอ้าวมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ว้าว ลงมาค่ะลงมาทีละขั้นตึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวโอ้เก่งเก่ง ว้าวเก่งจังเลย เย้
เ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายโบกมือบ๊ายบายก่อนหันหน้ามาด้วยบ๊ายบาย